สาเหตุที่ทำให้คุณเป็นคนไม่ค่อยมีวินัย มันอาจเป็นเพราะ 3 เหตุผลนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรดีๆให้ตัวเองสักแค่ไหน แต่สุดท้ายค่ะ มันก็จะมักล้มเหลวกลางคันอยู่เสมอใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การอ่านหนังสือ หรือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ตอนแรกเนี่ยคุณก็มีไฟมากเลยค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน ก็หมดไฟแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ วนลูปซ้ำแบบนี้ไปมา คุณผู้ฟังสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้น การมีวินัยค่ะ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่ทำตามคำสั่งเป๊ะๆค่ะ แต่ว่ามันคือการที่เราเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณจะไม่อยากทำมันก็ตาม และมีเพียงคนที่มีวินัยเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นผู้บงการหรือว่าควบคุมชีวิตของตัวเองได้ หากคุณค่ะอยากเป็นนายของชีวิต ควบคุมผลลัพธ์ โชคชะตา หรือนิสัยของตัวเอง การมีวินัยคือตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีวินัยได้ยาก เดียอยากบอกว่าค่ะ มีจิตวิทยา3อย่างค่ะ ที่กำลังเล่นงานเราอยู่ อย่างแรกค่ะ ก็คือการที่คุณรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างต่อจากเดิม แค่เพราะคุณค่ะ ลงแรง ลงเวลา หรือทำแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็จะขอทำมันต่อไป เหมือนกับเวลาที่คุณดูซีรีส์ติดกันหลายๆตอนเลยค่ะ ทั้งๆที่คุณรู้นะคะว่ามันดึกแล้ว รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องตื่นไปทำงาน แต่คุณก็หยุดมันไม่ได้ค่ะ จิตวิทยาข้อนี้เนี่ยทำให้คุณยึดติดอยู่กับสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอด มากกว่าที่จะหยุดแล้วก็ไปทำสิ่งที่ควรทำ ดังนั้นค่ะ เวลาที่คุณมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเอง แต่กลับรักษาวินัยไว้ไม่ได้นานเนี่ย ก็เพราะว่าคุณยังยึดติดอยู่กับนิสัยเดิมๆนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะ คือมนุษย์เราค่ะจะให้ความสำคัญกับการกลัวการสูญเสียมากกว่าความรู้สึกดีใจที่ได้รับสิ่งดีๆค่ะ คุณรู้ว่าการที่จะมีวินัยค่ะ มันต้องแลกมากับความสบาย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการที่จะสูญเสียความสบายมันไปค่ะ ความกลัวการสูญเสียความสบายนี้เองค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าการมีวินัยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆ แล้วก็อย่างที่3ค่ะ คือยิ่งเราอยู่กับอะไรมากเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะยิ่งชอบสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอยู่ใน comfort zone มาตลอดเลย คุณก็จะชอบ comfort zone ของตัวเองมากๆ รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้ แต่ข่าวดีค่ะก็คือว่าไอ้จิตวิทยาเนี่ยค่ะมันสามารถทำให้คุณเนี่ยมีวินัยมากขึ้นได้เช่นกันค่ะ ถ้าคุณพาตัวเองออกจาก comfort zone และพยายามอยู่กับวินัยบ่อยๆค่ะ สุดท้ายเนี่ย คุณก็จะชอบที่จะมีวินัยมากๆค่ะจนอาจลืมไปด้วยซ้ำว่าต้องมีวินัยค่ะ ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เนี่ยเดียมีเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างวินัยได้โดยไม่ต้องล้มเลิกกลางคันเหมือนที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ มาดู 7 เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณสร้างวินัยได้อย่างยั่งยืนกันเลยนะคะ 1 ให้เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด คุณอาจจะเคยได้ยินเทคนิคนะคะ เรื่องของกินกบตัวนั้นซะ ที่เขาบอกว่าให้เริ่มทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อน แต่คุณลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณเนี่ยเป็นเด็กอนุบาลที่เพิ่งเริ่มอ่านกอไก่ขอไข่ได้ไม่นาน การที่คุณเนี่ยจะไปอ่านประโยคยาวๆ คุณก็คงจะถอดใจไปก่อนแล้ว เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วเริ่มจากทำสิ่งที่ยากเกินตัวเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยล้มเลิกเป้าหมาย แล้วก็สูญเสียวินัยไปอย่างรวดเร็วค่ะ ลองนึกภาพดูค่ะ คนที่ผอมแล้วเขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงหุ่นไปให้แบบมีกล้ามเนื้อเนี่ย เขาไปฟิตเนสครั้งแรก แล้วก็ยกน้ำหนัก 80 กิโลเลย คุณคิดว่าเขาจะยกมันขึ้นไหมคะ หรือว่าคุณคิดว่าเขาจะท้อแท้และคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เหมาะกับการออกกำลังกาย ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเขาแค่ข้ามไปทำสเต็ปที่ยากเกินไปเท่านั้นเอง เคล็ดลับค่ะก็คือให้คุณเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน เพื่อลดแรงต้านให้น้อยที่สุดค่ะ เพื่อให้คุณเนี่ยเริ่มต้นมีวินัยได้ง่ายมากขึ้น เช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยคือวิ่งทุกวันค่ะ แทนที่จะคิดว่าวิ่งวันละ 5-10 กิโลเมตรเนี่ย ให้คุณคิดแค่ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะใส่รองเท้าวิ่งก็พอ การใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆค่ะ สมองมันจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ก็เลยยอมให้เราทำค่ะ พอคุณลุกไปใส่รองเท้าบ่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นจนเป็นความเคยชินเนี่ย คุณก็จะเริ่มอยากที่จะเดิน แล้วหลังจากนั้นค่ะ คุณก็จะอยากที่จะวิ่งเองค่ะ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำจนไม่ต้องฝืนอีกต่อไป 2 เปลี่ยนภาพในหัวเกี่ยวกับตัวเอง คุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองไปจากภาพในหัวที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองได้ ไม่ว่าคุณค่ะจะพยายามแค่ไหนก็ตาม เหมือนปากกาค่ะ ไม่ว่าคุณจะถือมันยังไงเนี่ย สุดท้ายมันก็ยังเป็นรูปทรงเดิมอยู่ดี หากคุณค่ะยังเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้เกียจ ไม่ว่าคุณจะพยายามยังไงค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณก็จะกลับไปเป็นเวอร์ชั่นคนขี้เกียจอยู่ดีค่ะ ซึ่งวิธีแก้นะคะ มันก็คือให้คุณเนี่ยเริ่มจากค่ะ นึกภาพตัวเองค่ะ ในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็น ว่าคนในเวอร์ชั่นนั้นเนี่ยต้องมีนิสัยยังไง ต้องทำอะไรบ่อยๆ อะไรที่พวกเขาไม่ทำ ให้คุณนึกให้ละเอียดที่สุดนะคะ แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ให้คุณคิดว่าคุณคือคนคนนั้นแล้วค่ะ โดยนะคะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าคุณคือคนที่มีวินัยในแบบที่ต้องการ เมื่อเวลาที่คุณเริ่มที่จะขี้เกียจเนี่ย ก็ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันในเวอร์ชั่นนั้นน่ะ ไม่ขี้เกียจแบบนี้นะ แล้วลุกขึ้นมาทำเลยค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้ภาพในหัวของคุณเปลี่ยน และคุณก็จะมีวินัยได้โดยอัตโนมัติ 3 ใช้การซ้อนกันของนิสัย habit stacking คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ น่าจะมีกิจวัตรประจำวันที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว โดยไม่รู้ตัวนะคะ เคล็ดลับเนี่ยก็คือ เอานิสัยใหม่ค่ะ ที่เราอยากจะสร้างค่ะ ไปวางต่อท้ายกับนิสัยเก่า ที่เราทำเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอ่านหนังสือทุกวันนะคะ แต่ว่าชอบลืมเนี่ย และคุณดื่มกาแฟตอนเช้าอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้บอกกับตัวเองว่าหลังชงกาแฟเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะอ่านหนังสือนะ พอคุณชงกาแฟเสร็จปุ๊บ สมองก็จะกระตุ้นให้คุณนึกถึงการอ่านหนังสือโดยอัตโนมัติเลยค่ะ 4 มี growth mindset หรือวิธีคิดแบบเติบโต คุณรู้ไหมคะว่าคนที่มี growth mindset เนี่ยเขาจะเชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้นได้เสมอ พวกเขาค่ะจะกล้าเหนื่อย กล้าลอง กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะเวลาที่เขาเหนื่อยเนี่ย เขาจะรู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็จะบอกกับตัวเองว่า ฉันเหนื่อยเพราะฉันเนี่ยกำลังเก่งขึ้น คำพูดนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยรักษาแล้วก็มีวินัยติดหนึบไปตลอดชีวิตได้ ความเหนื่อยค่ะ จะกลายเป็นความสนุก เพราะยิ่งเหนื่อยก็คือยิ่งเก่ง ยิ่งเก่งก็ยิ่งอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น คุณจะเสพติดความเหนื่อย เสพติดการเติบโตไปเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องฝืนค่ะ 5 เลิกมองการลงมือทำนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องพิเศษ คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าเราแปรงฟันทุกวันโดยที่ไม่เคยลืมเลย ไม่ว่าเช้านั้นเนี่ยมันจะตื่นสายแค่ไหน หรือกลับบ้านดึกแค่ไหน ก็ต้องแปรงฟันก่อนนอน การแปรงฟันเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่ว่าเราอยากทำ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ค่ะ นักเพาะกายระดับโลกที่ยังคงออกกำลังกายทุกวันแม้ว่าเขาเนี่ยจะแก่แล้วก็ตาม เคยถูกถามว่าอะไรค่ะคือแรงผลักดัน รู้ไหมคะว่าเขาตอบว่ายังไง เขาตอบว่าผมไม่จำเป็นต้องมีแรงผลักดัน ผมออกกำลังกายเหมือนกับที่คุณต้องแปรงฟัน หรือที่คุณกินข้าวนั่นแหละ ถ้าคุณผู้ฟังอยากให้การมีวินัยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ให้เลิกมองว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษค่ะ เช่นเดียวกับการแปรงฟัน วันที่คุณออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือ มันไม่ใช่วันพิเศษกับวันอื่นๆค่ะ มันเป็นแค่วันธรรมดาที่คุณทำสิ่งนั้นเป็นกิจวัตรประจำวัน การคิดแบบนี้ค่ะจะช่วยลดแรงต้านในสมอง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ 6 ใช้กฎ 40% เพื่อหลอกสมอง เทคนิคในการหลอกสมองนะคะ เมื่อคุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยหรือว่าหมดแรงนั่นคือกฎ 40% นั่นเอง กฎนี้ค่ะบอกว่าเมื่อไหร่ที่ในหัวของคุณบอกว่าคุณไม่ไหวแล้วเนี่ย หรือว่าเหนื่อยมากวันนี้ไม่มีแรงเหลือแล้ว จริงๆแล้วค่ะคุณเพิ่งใช้พลังงานไปแค่ 40% เท่านั้น จากพลังงานทั้งหมดที่คุณมี ให้คุณลองใช้กฎนี้ค่ะบอกตัวเองว่าเราเพิ่งใช้พลังงานไป 40% เอง ยังไหวอยู่ ยังมีแรงอยู่ แล้วคุณค่ะก็ลองลุกขึ้นมาทำตามเป้าหมายสักนิดสักหน่อย ฝืนตัวเองทำนิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ มันจะช่วยคุณก้าวผ่านความขี้เกียจได้จริงๆค่ะ แต่ก็อย่าลืมค่ะว่าคุณรู้ร่างกายของตัวเองดีที่สุด ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณป่วย คุณไม่สบาย หรือคุณนอนไม่พอนะคะ คุณก็ต้องเลือกที่จะดูแลร่างกายของตัวเองค่ะ ต้องฟังร่างกายของตัวเอง ให้คุณไปนอนนะคะ หรือว่ารักษาร่างกายกินยาอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าร่างกายเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ร่างกายต้องมาก่อนเสมอ จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างดี 7 สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยค่ะ รู้ไหมคะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมีผลอย่างมากต่อการสร้างวินัยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ physical หรือว่าร่างกายเนี่ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงสภาพแวดล้อมรอบตัว ให้มันสนับสนุนนิสัยดีๆได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการมีวินัยนะคะ ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายว่าเราจะชนะเกมนี้ค่ะ แต่คือการเล่นเกมไปเรื่อยๆค่ะ วินัยมันคือเกมที่แบบไม่มีวันจบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะคิดว่าฉันจะมีหุ่นแบบนี้ได้ยังไง ให้ลองคิดแบบนี้ค่ะว่าฉันจะออกกำลังกายแบบทุกๆวันไปเรื่อยๆ พอคุณทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ต้องการมันก็จะตามมาเอง เพราะเมื่อเราค่ะไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่ว่าเราเนี่ยเข้าใจว่าวินัยมันคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราค่ะมีเครื่องยนต์ที่พร้อมจะสร้างวินัยให้ชีวิตของเราได้อย่างยั่งยืน จำไว้นะคะ วินัยไม่ใช่พรสวรรค์ค่ะ แต่ว่ามันคือทักษะที่เราเนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ และมันเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ที่จะปลดล็อกศักยภาพภายในตัวของคุณ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนค่ะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปลองใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน รับประกันเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามช่องนี้ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเดียได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ